สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า วิดีโอนี้พามาดูแหวนสวยๆนะคะ วงนี้ก็จะเป็นตัวเรือนทอง 90% เดี๋ยวแม่ออมสินให้ดูนะคะ ก็ข้างหน้าก็จะฝังเพชร 9 เมตรด้วยกัน 9 เมตร แล้วก็ขนาดของเพชรอยู่ที่เม็ดละ 15 ตังค์จ้ะ ข้างบนข้างหน้าก็จะเป็น ตัดมุมนะคะ ตัดมุมตรงนี้ แล้วก็ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นี่ก็จะเป็นไซส์ขนาดผู้ชายนะคะ วงจะใหญ่นิดนึง ข้างหน้านี้ก็จะใช้วิธีการฝังแบบไข่ปลาจ้ะ ก็เขาจะเรียกว่าเป็นฝังจิกไข่ปลานะคะ เดี๋ยวแม่ออมสินให้ดูด้านข้าง อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่าถ่ายยากนะคะ ถ่ายยาก นี่นะคะ นี่ด้านข้างของตัวแหวน อันนี้งานยังถือว่ายังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่สำเร็จเนาะ เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนคือเอาไปชุบ นะคะ อันนี้ด้านข้างของตัวแหวน วงใหญ่จ้ะ แบบนี้ก็จะส่วนใหญ่จะนิยมผู้ชายจะนิยมใส่ แต่ถามว่าผู้หญิงใส่ได้ไหมผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะคะ ยังไม่ได้ไปชุบ แม่ออมสินรีวิวให้ชมจ้ะ เดี๋ยวจะวัดไซส์ให้ดูนะคะ ขนาดของ แหวน อันนี้จะเป็นกระบองไซส์ที่เขาวัดขนาดของแหวน อันนี้เบอร์ของแหวนวงนี้นะคะ ก็ เบอร์อยู่ที่ 60 นะคะ ขนาดอยู่ที่ 60 นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นด้านหน้าของแหวนนะคะ จะเป็นแบบนี้ แม่ออมสินพามาชมจ้ะ เป็นงานจิวเวลรี่สวยๆนะคะ แหวนทอง 90 ฝังเพชร เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะคะ ว่าวงนี้หนักอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เฉพาะเพชร ก็ขนาดของเพชรอยู่ที่เม็ดละ 15 ตังค์ 9 เม็ด ก็สามารถจะฝังได้ทั้ง พลอยก็ได้นะคะ แต่วงนี้เขาใช้เป็นเพชร นี้ด้านข้างนะคะ ดูรูปทรงของแหวนเนาะ ก็จะนิ้ว เดี๋ยวแม่ออมสินจะ ให้ดูนะคะ อันนี้ <laughs> สวมให้ดูแค่นี้นะคะ ก็จะ เนาะ จะเป็นวงขนาดใหญ่ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะคะ ว่าวงนี้หนักที่เท่าไหร่ ก็ถ้าชั่งแบบนี้เขาจะชั่งรวมน้ำหนักเพชรนะคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะชั่งแค่ตัวเรือนเปล่าๆก่อน ส่วนเพชรก็จะแยกอีกทีนึง แต่นี้ชั่งรวมนะคะ แม่ออมสินชั่งรวม 13.56 อันนี้น้ำหนักนี่ก็เกือบบาทแล้วนะคะ เพราะว่าทองบาทหนึ่งก็ 15.2 กรัม อันนี้ก็ 13.56 แล้วนะคะ ก็น้ำหนักก็เกือบ1บาทนะคะ แหวนวงนี้ อันนี้จะน้ำหนักจะรวมถึงเพชรที่ฝังลงไปด้วยนะคะ ก็เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนคือ นำไปชุบก็ใส่ได้เลยนะคะ คือเขาก็จะต้องไปขัดก่อน ขัดเพื่อให้มีความเงาแล้วก็สวย นะคะ แล้วก็ชุบ นี่แม่ออมสินมารีวิวให้ชมจ้ะ เป็นงานทอง 90% แล้วก็ฝังเพชรเป็นฝัง รูปแบบไข่ปลานะคะ คือจิกเป็นรูป จะเห็นได้นะคะ นี่จะเห็นว่าเป็นเม็ดๆเล็กๆนะคะ เหมือนไข่ปลา เขาก็เลยจะเรียกว่า ฝังจิกไข่ปลาจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นฝีมือของพ่อน้องออมสินเช่นเดียวกัน <laughs> นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ